ใครที่คิดว่าโตโน่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง 15 กิโลเนี่ยว่ายากแล้ว มาลองดู 11 สถิติการว่ายน้ำในพื้นที่อันโหดจากทั่วโลกเหล่านี้กันก่อน เริ่มที่สถิติแรกการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำอเมซอนแม่น้ำแห่งสัตว์ร้าย เจ้าของสถิตินี้คือคุณมาร์ตินสเตรลวัย 52 ปี ว่ายไปทั้งสิ้น 5,268 กิโลครับ โดยที่ระหว่างทางก็จะมีทีมคอยไล่ปลาปิรันย่า ซึ่งวิธีว่ายของเขาก็คือว่ายวันละ 10 ชั่วโมงทุกๆวันนะครับ สถิติที่ 2 ครับว่ายน้ำจากแอฟริกาไปยุโรป เจ้าของสถิติก็คือลุงมาร์ตินสเตรลคนนี้อีกแล้วครับ ใช้เวลา 29 ชั่วโมง 36 นาที 57 วินาที ลุงเขาจะฟิตไปไหนครับเนี่ย สถิติที่ 3 ว่ายน้ำจากคิวบาไปฟลอริดา เจ้าของสถิติคือคุณไดอาน่านะครับว่ายไปทั้งสิ้น 177 กิโลเมตร ซึ่งระหว่างทางแกก็บอกว่าเจอแมงกะพรุนกับฉลามเพียบเลยนะครับ สถิติที่ 4 ว่ายจากเกาะแกรนด์เคแมนไปลิตเทิลเคแมน ผู้ครองสถิติชื่อคุณเพนนี่นะครับว่ายไปทั้งสิ้น 108 กิโลเมตร แต่เสี่ยงมากเพราะไปอยู่ในทะเลแคริบเบียนก็เลยโดนแมงกะพรุนต่อยไป 3 ครั้ง สถิติที่ 5 ว่ายจากเกาะเอโรทาราไปนาซอ เป็นสถิติที่ครองโดยคุณโคลอีแมคคาเดลว่ายไปทั้งสิ้น 125 กิโลเมตร แถมโหดมากเพราะโดนแมงกะพรุนต่อยไปตั้ง 15 ครั้ง สถิติที่ 6 ว่ายน้ำจากฝรั่งเศสไปอเมริกา เพื่อนฟังไม่ผิดครับ คนว่ายเป็นผู้ชายอังกฤษนะครับไม่ทราบชื่อ ลูกก็คือเขาอินกับโอลิมปิกมากครับจนอยากว่ายน้ำข้ามประเทศ แต่โดนยามชายฝั่งหยุดไว้ที่ 300 เมตรแรก สถิติที่ 7 ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เจ้าของสถิติคือคุณเบอร์นัววัย 31 ปีว่ายไปทั้งสิ้น 5,980 กิโล ใช้เวลา 73 วัน เพื่อระดมเงินสำหรับการพัฒนาวิจัยด้านมะเร็งนะครับ ระหว่างว่ายก็เจอกับพายุ 8 ลูกคลื่นสูง 20 เมตร แมงกะพรุนแล้วก็น้ำอุณหภูมิเย็นเยือก ดีที่ไม่มีฉลามเพราะมีเรือ support นะครับ สถิติที่ 8 ว่ายน้ำเลาะชายฝั่งเมืองไมอามี่ ซึ่งสถิตินี้ว่ายโดยคุณพาโบเฟอร์นันเดส โดยว่ายไปทั้งสิ้น 250 กิโลเมตร ใช้เวลา 26 ชั่วโมง แบบไม่พักนะครับ สถิติ 9 ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปี เจ้าของสถิติก็คือลุงมาร์ตินสเตรลคนดีคนเดิมครับ ระยะทางที่ว่ายคือ 3,733 กิโลเมตร ภายใน 68 วัน สถิติที่ 10 ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแยงซี คนครองก็ไม่ใช่ใครก็ไอ้ลุงมาร์ตินคนเดิมเลย ไปทั้งสิ้น 4,200 กิโลเมตรภายใน 51 วัน โอ้ยพอเถอะลุง สถิติ 11 ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำดานูบ เจ้าของสถิติคือคุณมิมี่นะครับว่ายไปทั้งสิ้น 2,800 กิโลเมตรภายใน 89 วัน โตโน่นี่คือแบบเด็กไปเลยอ่ะทุกคน